สวัสดีครับ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ผมกรธัช องค์ตระกูลกิจนะครับ วันนี้เป็นตัวแทนของ ไอ พี สิบเก้า จะนำเสนอนวัตกรรมแผ่นดามกระดูกและสกรูความแข็งแรงสูงนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายขณะใช้งานนะครับ ด้วยการพ่นยิงอนุภาคละเอียดนะครับ ทุกทุกท่านทราบไหมครับว่าตั้งแต่ผมเริ่มแนะนำตัวหรือพิธีกรแนะนำตัวจนถึงตอนนี้ครับ เกิดผู้ป่วยกระดูกหักแล้วขึ้นหนึ่งคนนั่นเองนะครับผม ซึ่งจำนวนภาวะผู้ป่วยกระดูกหักเนี่ยเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ในประเทศไทยก็มีภาวะผู้ป่วยกระดูกหักเยอะมากนะครับ จากอุบัติเหตุทางท้องถนน การตกจากที่สูง หรือแม้แต่ว่าภาวะสังคมผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยทำให้กระดูกเกิดการเปราะมากขึ้น เกิดการแตกหักง่ายมากขึ้น จากกิจกรรมทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลุกหรือการไอที่รุนแรงเกินไปก็เกิดการแตกหักของอุปกรณ์ของของกระดูกได้นั่นเองนะครับผม โดยในการรักษาปัจจุบันนะครับ จะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าแผ่นดามกระดูกและสกรูนะครับในการยึดตึงกระดูกที่แตกหักไว้นะครับทำหน้าที่รับแรงแทนกระดูกนะครับ ขณะที่กระดูกกำลังฟื้นตัวนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับอุปกรณ์พวกนี้ครับมันคงมีปัญหามากๆนะครับ ทุกท่านจะสังเกตเห็นได้จากรูปเลยนะครับ ก็คืออุปกรณ์เนี่ยมันเกิดการแตกหัก สกรูเกิดการหลุดได้แผ่นดามกระดูกเกิดการเสียหายได้จากการรับแรงดัดที่มากเกินไปนั่นเองนะครับผมทุกท่านลองจินตนาการภาพตามนะครับว่าเมื่อเราใส่แผ่นดามกระดูกนะครับจากภาวะกระดูกแตกหักก็ค่อนข้างแย่มากอยู่แล้วถูกไหมครับเมื่อใช้ไปเป็นระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนอุปกรณ์พวกนี้กลับแตกหักซ้ำขึ้นมาอีก หมายความว่าไงครับก็ต้องผ่าตัดเอาออก แล้วก็นำอันใหม่เข้าไปใส่แทน สิ้นเปลืองทั้งระยะเวลาในการรักษาค่าใช้จ่ายนะครับรักษาไปแล้วสองเดือนก็ต้องกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับรวมถึงการที่กระดูกมันแตกหักซ้ำบ่อยๆเนี่ยครับมีความเป็นไปได้สูงมากจะทำให้เกิดเป็นผู้พิการถาวรหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตได้เลยทีเดียวนั่นเองนะครับผม โดยนวัตกรรมของเรานะครับก็จะเป็นนวัตกรรมที่พยายามเพิ่มความแข็งแรงให้กับแผ่นดามกระดูกแล้วก็สกรูโดยการใช้การพ่นยิงอนุภาคละเอียดนะครับเป็นการพ่นยิงอนุภาคขนาดเล็กเข้าไปกระทบที่ผิวของวัสดุนะครับแต่เดิมเนี่ยนวัตกรรมเนี่ยจะใช้อยู่ในอุตสาหกรรมการบินอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นหลักนะครับผมหลังผ่านการพ่นยิงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดเป็นหลุมขนาดเล็กขึ้นที่ผิวของวัสดุนะครับหลุมขนาดเล็กที่เกิดขึ้นหมายความว่าไงครับก็จะสามารถเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสให้กับสกรูได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสกรูจะสามารถต้านทานการดึงหลุดได้ดีมากยิ่งขึ้นในส่วนของแผ่นดามกระดูกนะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแค่ที่บริเวณผิวเท่านั้นนะครับทำให้ค่าความแข็งเนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นอีกหนึ่งสิ่งเลยที่สำคัญเลยนะครับก็คือค่าความเค้นอัดตกค้างนะครับก็คือเส้นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมค่าความเค้นอัดตกค้างมันช่วยยังไงได้บ้างนะครับปกติแล้วนะครับถ้าแผ่นดามกระดูกรับแรงนะครับก็จะเกิดเป็น แรงดัดถูกไหมครับก็จะเกิดเป็นความเค้นสองอย่างความเค้นที่เป็นบวกกับความเค้นที่เป็นลบนะครับความเค้นที่อันตรายที่สุดก็คือค่าความเค้นที่เป็นบวกนะครับจะทำให้วัสดุเกิดการเสียหายได้นะครับดังรูปทางซ้ายมือสุดของคณะกรรมการเลยนะครับค่าความเค้นที่เป็นบวกจะสูงสุดที่บริเวณผิวนะครับทีนี้นวัตกรรมของเราพอพ่นยิงด้วยอนุภาคละเอียดไปแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือจะเกิดค่าความเค้นอัดตกค้างหรือการสร้างค่าความเค้นที่เป็นลบไว้ก่อนนะครับ ก่อนการดัดของแผ่นดามกระดูกเมื่อเกิดการดัดไปแล้วนะครับสิ่งสุดท้ายขึ้นก็คือเราจะสามารถ ลดค่าความเค้นที่เป็นบวกจากการดัดลงไปได้นะครับ ก็จะเป็นดังรูปสีน้ำเงินนี้เลยนะครับ ค่าความเค้นที่เป็นบวกก็จะลดลงไปได้ ซึ่งการลดค่าความเค้นที่เป็นบวกลงไปได้นะครับ จะทำให้แผ่นดามกระดูกเนี่ยครับสามารถรับแรงดัดได้ดีขึ้นกว่าเดิมถึงร้อยละยี่สิบเลยทีเดียว ในของสกรูนะครับจากการเพิ่มพื้นที่การยึดเกาะนะครับ ก็จะทำให้สกรูต้านทานการดึงหลุดได้สูงกว่าเดิมถึงร้อยละเจ็ดสิบ จากสองสิ่งนี้นะครับทำให้นวัตกรรมของเราเนี่ยสามารถยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานกว่าเดิมถึงประมาณ สี่ เท่าตัวนะครับ หรือสามารถ การันตีได้เลยว่าอุปกรณ์ของเราจะไม่เกิดการแตกหักขณะใช้งานนั่นเอง นอกจากนี้นะครับเรายังได้ทำการทดลองทางชีวภาพนะครับ เลี้ยงลงบนเซลล์นะครับนำเซลล์มาวิเคราะห์นะครับว่ามันเกิดความการ ติดเชื้อหรือเปล่านะครับ รวมถึงมีการใช้ในสัตว์ทดลองแล้วนะครับ เพื่อยืนยันถึงความปลอดภัยในการใช้งานของนวัตกรรมของเรา และนวัตกรรมของเรานะครับ ก็ยังมีการใช้งานจริงใน มนุษย์แล้วนะครับ กว่า หนึ่งร้อย เคสเลยทีเดียวนะครับ ทั้งที่เป็นผู้ป่วยอาสาสมัครรวมถึงมีการใช้งานเชิงพาณิชย์แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม นอกจากนี้นะครับ นวัตกรรมของเรายังได้ผลิตในโรงงานที่ได้รับ ไอ เอส โอ ผลิตมาตรฐานทางการแพทย์นะครับผม แล้วก็เราได้ยื่นขอจดสิทธิบัตรทั้งหมด สาม รายการ แบ่งเป็น สอง รายการเกี่ยวกับ สิทธิบัตรการออกแบบแผ่นดามกระดูกและสกรูนะครับ ให้มีความเหมาะสมเกี่ยวกับการพ่นยิงอนุภาคละเอียด และก็อีกหนึ่งสิทธิบัตรเกี่ยวกับสิทธิบัตร นวัตกรรมแผ่นดามกระดูกและสกรูในการพ่นยิงอนุภาคละเอียดนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับพอเราเริ่มทำการตลาดนะครับ เราก็เลยเริ่มศึกษาการตลาดว่าตลาดมันมีขนาดใหญ่แค่ไหน เราจะเข้าไปทำจุดตรงไหนได้บ้างถูกไหมครับ โดยขนาดของตลาดนะครับ เราได้ทำการศึกษาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับพบว่ามีความต้องการอุปกรณ์ประเภทนี้ครับแผ่นดามกระดูกกับสกรูเนี่ยสูงถึงปีละ หนึ่งพัน ชุดต่อปีเลยทีเดียวนะครับ โดยปัจจุบันนะครับในประเทศไทยมีโรงพยาบาลลักษณะเดียวกับโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเนี่ยครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าโรงพยาบาลเลยทีเดียวนะครับ นั่นหมายความว่าปีปีหนึ่งนะครับเรามีความต้องการอุปกรณ์ทางการแพทย์พวกนี้สูงถึงปีละมากกว่า หนึ่งแสน ชุดต่อปี หรือคิดเป็นมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับปัจจุบันประเทศไทยนำเข้าอุปกรณ์พวกนี้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งขนาดของตลาดเนี่ยจะสังเกตว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ แล้วถ้าถามว่าถ้าเราเข้าไปตลาดแล้วเราจะไปอยู่ตำแหน่งตรงไหนถูกไหมครับตำแหน่งการตลาดของเรานะครับ เราจะอยู่ตำแหน่งที่มีคุณภาพสูง จริงๆแล้วสูงกว่าที่มาจาก ฝั่งยุโรปอีกด้วยซ้ำนะครับ แต่ราคาของเราเนี่ยครับจะอยู่ในราคาที่อยู่ในตลาดเดียวผลิตภัณฑ์ที่มาจากประเทศไทยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราคงไม่ได้ราคาถูกเท่าอินเดียหรือจีนขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าราคาที่เราสูงกว่าประเทศไทยหรือเท่ากับประเทศไทยเล็กน้อยเนี่ยครับผม จะเป็นราคาที่สามารถเบิกจ่ายได้โดยรัฐบาลนะครับ ซึ่งจากจุดตรงนี้ครับผมจะทำให้เราเนี่ยพยายามเข้าตลาดผ่านการสนับสนุนของรัฐบาล ผ่านการขึ้นบัญชีนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์นะครับ ซึ่งเมื่อเราเข้าด้วยวิธีนี้ได้แล้วนะครับ จะทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องสนับสนุนนวัตกรรมของเราร้อยละสามสิบในโรงพยาบาลรัฐนั่นเองนะครับผมจึงเป็นวิธีการเข้าตลาดของเราในเบื้องต้นก่อน จากนั้นจะ เมื่อเกิดความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะเกิดการขยายตลาดไปในส่วนอื่นๆเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชน หรือว่าโรงพยาบาลทั่วไปให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับเพราะเราเชื่อว่าผู้ป่วยทุกคนนะครับควรได้รับการดูแลที่ดี เราจึงพยายามพัฒนานวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์แก่ผู้ป่วยทุกคนนั่นเองขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ เชิญเลยค่ะ
โอเคค่ะ เมื่อกี้บอกอาสินค้าก็ผลิตในมาตรฐานที่เป็น หนึ่งสามสี่แปดห้า แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมในโรง
ค่ะ
ในโรงงานที่ทำมาตรฐานนี้ครับผมเราเราไม่ได้ผลิตเองร้อยเปอร์เซ็นต์เราให้โรงงานใช่ครับผมเพราะว่ามันเป็นในเบื้องต้นก่อนถ้าเราลงลายขนาดนั้นเลยมันจะงบประมาณค่อนข้างสูงมากครับ
ใช้โออีเอ็ม อ๋อ อ๋อโอเค แล้วก็เอ่อเมื่อกี้วิเคราะห์ค่อนข้างครบเนาะทั้งคู่แข่ง Market Size ต่างๆเอ่อทำ Revenue Model ไว้ไหมคะ
เอ่อยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับอาจารย์
อ๋อโอเคค่ะเอ่อณปัจจุบันนี้คือเอ่อไม่ได้เป็นบริษัทใช่ไหมคะ หรือเป็นแค่เอ่อ ผลงานวิจัย
จริงๆแล้วต้องเล่าอย่างนี้ครับคือนวัตกรรมของเราอะครับเราผลิตเราทำเสร็จแล้วในมหาวิทยาลัยถูกไหมครับแล้วเรามีบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพที่ถูก
อ่าฮะ
spin off จากมหาวิทยาลัยออกมาอีกทีซึ่งบริษัทเหล่านี้ครับจะคอยช่วยในการผลักดันนวัตกรรมพวกนี้ครับในการให้มันไปสู่เชิงพาณิชย์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการดำเนินการผ่านมหาวิทยาลัยทั้งหมดจะค่อนข้างยากพอสมควรครับก็เลยมีโรงบริษัทพวกนี้ช่วยในการทำพาณิชย์มากขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มมียอดจัดจำหน่ายแล้วระดับหนึ่งเหมือนกันครับ
อืม อ๋อโอเคค่ะ ลองดูเอ่อเรื่องเรื่องการ distribute เนาะ channel ในการขายเพิ่มเติมถ้าคิดว่ามั่นใจว่าคือทุกอย่างมันผ่านผ่านมาตรฐานหมดแล้วนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ
เออวัสดุอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าที่ต่างประเทศก็มีใช่ไหมคะที่เรานำเข้าเป็นหน้าตาแบบนี้เลยไหมเอ่ย
ใช่ครับมีนำเข้า
เพียงแค่ว่าเรามีพื้นผิวที่แตกต่างขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วราคาถ้าต่างประเทศนำเข้ามาราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ อ่า คือมันแบ่งเป็นอย่างนี้ครับคือถ้านำเข้าจากยุโรปเลยราคาจะสูงมากๆครับคือคือเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ายุโรปมาตรฐานจะสูงราคาจะสูงมากๆกับนำเข้าจากจีนกับอินเดียราคาพวกนี้จะต่ำกว่ามากๆชนิดมากๆเลยแต่ว่าจีนกับอินเดียจะพบปัญหาค่อนข้างเยอะครับอย่างแพทย์เขาก็เคยเล่าให้ฟังบอกว่าของอินเดียนะครับหลักร้อยบาทสองสามร้อยบาทแต่ว่า ใช้ใช้ไปแล้วเกิดสนิมขึ้นภายในอย่างเงี้ยครับหรือว่าใช้ใช้ไปแล้วแป๊บเดียวก็หักเลยอย่างเงี้ยครับมันมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
แล้วราคาของเราอยู่ใน ระดับไหนคะ
จริงๆเราระดับเราอยู่ประมาณสักตั้งแต่หกร้อยจนถึงสองพันกว่าบาทซึ่งซึ่งมันมันอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าอย่างที่ผมให้คณะกรรมการดูมันมีหลากหลาย
คือถ้าเทียบชิ้นเนี้ยค่ะหมายความว่าสมมุติชิ้นเนี้ยซื้อยุโรปเท่าไหร่ซื้อที่จีนอินเดียเท่าไหร่แล้วซื้อที่เราเท่าไหร่คะ
ผลิตภัณฑ์ โอเคครับถ้าซื้อที่จีนอินเดียจะอยู่ที่ประมาณสองถึงสามร้อยบาทซื้อที่เราจะอยู่ประมาณสักหกถึงแปดร้อยบาทครับทีนี้ถ้ายุโรปนี่อาจจะกระโดดไปถึงสองสามพันบาทเลยครับ แต่แปดร้อยบาทในที่นี้ก็คือมันยังสามารถเข้าเกณฑ์ของรัฐบาลได้อยู่นะครับผมเราเป้าหมายเราคือเราต้องการที่จะสนับสนุนให้ คนไทยทุกคนได้รับนวัตกรรมที่ดีก็คือเราจะพยายามตั้งราคาให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เบิกจ่ายได้โดยรัฐบาลนะครับ
เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ พอดีส่วนตัวทำ อุปกรณ์การแพทย์ด้วยนะคะ อยากแนะนำลองดู strategy ในการทำราคา ดีๆนิดนึงค่ะเพราะว่าอุปกรณ์การแพทย์เวลาทำราคาเนี่ยคือมันค่อนข้างที่ต้องทำให้ได้เท่ากับมาตรฐานมากๆคือถ้าพูดตรงๆคืออุปกรณ์การแพทย์ราคาค่อนข้างสูงนะคะถ้าเราไปใน position ที่ราคาเราต่ำแล้วมาตรฐานเราครบแล้วมันจะมีอย่างอื่นเข้ามาด้วยในเรื่อง market ของอุปกรณ์การแพทย์ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ มีถามเพิ่มเติมไหมคะ <laughs> เชิญได้ค่ะ อีกสองนาทีค่ะ
คือถ้าอันเนี้ยมันคือของเราต่างจากเอ่อเจ้าที่เป็นทางทางยุโรปแล้วก็จีนกับอินเดียด้วยนวัตกรรมตัวพื้นผิวอันนี้ที่ต่างถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
มันจะยากแค่ไหนถ้าสมมติเขาทำตามเราแล้วเราจะสามารถมี differentiation ยังไงได้
อ่า ครับจริงๆแล้วการพ่นยิงอนุภาคละเอียดอย่างที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้แล้วว่าถูกใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์กับอุตสาหกรรมอ่าอวกาศถูกไหมครับเอ่อหรือการบินต่างๆเนี่ยครับจริงๆแล้วการใช้งานเนี่ยครับมันมีอนุภาคที่ให้เลือกใช้เนี่ยเป็นพันๆชนิดเลยหมายความว่าบางชนิดก็ทำให้เกิดเอ่อเป็นพิษได้บางชนิดก็ไม่เป็นพิษซึ่งการที่เราวิจัยมาเนี่ยครับเราพยายามหาชนิดของอนุภาคที่ไม่เป็นพิษมากที่สุดมาใช้หรือก็คือไม่เป็นพิษเลยนะครับมาใช้แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือพารามิเตอร์ในการปรับเปลี่ยนของ การพ่นยิงเนี่ยค่อนข้างเยอะครับมีทั้งความดันที่แตกต่างกัน นอกจากเราได้ชนิดแล้วขนาดของอนุภาคนี่ก็มีให้เลือกถึงเป็น สามสิบสี่สิบ ขนาดให้เราเลือกเลยครับการเลือกขนาดที่ไม่ดีอย่างเงี้ยครับจากที่เราทำให้เกิดเป็นหลุมขนาดเล็กเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่แทนที่มันจะยึดเกาะได้ดีมากยิ่งขึ้นมันก็ทำให้เกิดความเสียหายได้เร็วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยครับมันมันเกิดจากการที่เรา optimize มาระดับหนึ่งแล้วครับพยายามศึกษาวิจัยแล้วก็มีการตีพิมพ์งานวิจัยต่างๆหาเงื่อนไขที่ดีที่สุดออกมาครับ อ่าไหนๆผมผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับนวัตกรรมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง ปีครับเราเริ่มมาน่าจะเกือบสิบปีได้แล้วค่อยๆเริ่มมาเรื่อยๆครับเริ่มตั้งแต่ proof concept มาเรื่อยๆจนถึงเราได้ดำเนินการทดลองทางชีวภาพเริ่มดำเนินการทางในสัตว์ทดลองแล้วก็เริ่มดำเนินการในมนุษย์ได้ครับค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการพัฒนาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ
ค่ะ มีเพิ่มไหมคะ เหลือเวลาสี่สิบวินาทีค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ไม่มีคำถามนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่สามนะคะ ไอ พี หนึ่งเก้า ค่ะ